จำนวนมากเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์การ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับในพวกผม Ohm Thailand gamer TV นะครับ ผมก็จะมาเล่นเอ่อ โหมดผจญภัยนะครับหรือว่าชีวิตรอดใน ข้อมีเสียงรบกวนตอนนั้นมาขอกราบอภัยจริงๆนะครับผม ขอด้วยครับ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเราจ้างเป็นรายวันครับคิดเป็นชั่วโมงให้เขา
เอาค้างครับค้างครับโอ้โหพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค้างครับไม่เป็นไรครับ
พม่าไม่อยู่มันก็มีความกังวลอยู่บ้างเพราะเรา ว่า ต่อไปถ้าพม่าเขากลับประเทศเขา ก็คงคิดว่าก็คงอีกอีกอีกหลายปี
โอ้โหหยุดทำงานแล้วครับ เป็นใหญ่วันนี้ เป็นไงวะ นี่คือหน้าน้องผมนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปตอนที่เข้า Minecraft ได้เลยกันนะครับ
เรื่องราว
โอเคครับก็เข้ามาแล้วในเกม โอ
เดินทางบ้าง
เค
ยาดา
เดี๋ยวเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับ
ของตัวเองไม่ได้
ตัดไม้สร้างบ้านนะครับขอภายในเสียงกดตัดนานาที่โผล่ขึ้นมานะครับผม
เนี่ยนะนะไม่อยากอยู่บ้านเราด้วยซ้ำนะ
เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ กลับไป สร้างชีวิตใหม่ ว่าที่นี่อ่ะ ไม่ค่อยมีงานทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็รายได้ก็ไม่ดี
ไปโลตัสด้วยไหม
เรา
อาจจะได้ยินเสียงทีวีหน่อยนะครับผมกราบอภัยจริงๆนะครับ คือ
ก็เลย
ถ้ามีคำหยาบหลุดไปก็ขอกราบอภัยนะครับ
สร้างชีวิตใหม่ ที่นู่นที่ดีกว่า
คือถ้าผมเงียบไปก็ขอกราบอภัย ชีวิตกูจะมีแต่คำกราบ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 จริงๆนะครับ
มันเสียพวกมันทองแต่
โอเค
คือคนไทยแท้ๆทำงาน
ความลำบากมันเยอะแต่ถ้าถามว่าพอใจไหมพอใจชีวิตตอนนี้พอใจจะอยากจะกลับมาอยู่กับลูกอยากจะกลับมาดูแลลูก
โอเคถ้าเสียงผมมองไปขอกราบอภัยนะครับ
บ้านแล้วเนี่ยเราจะอยากจะเปิดร้านไฟเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่คนไทยต่างประเทศนะ
ตอนนี้มีไฟฟ้า
นี่คนต่าง
ขออภัยเสียงประกอบต่างๆนานานะครับเดี๋ยวผมจะ
จะกลับมา
เออ อะไรดี จำไม่ได้ครับ ตอนนี้ไอ้นั่นคือไปหมดเลย
สวยจังวะเมื่อกี้
เพิ่งเพิ่งกินข้าวเสร็จอิ่มครับไม่อยากพูดอะไร เยอะแยะ อิ่ม อิ่มท้องครับ อันนี้มื้อที่สี่ของผมนะ มื้อที่สี่คนเขากินสามมื้อแต่กูกินสี่มื้อ อันนี้เป็นนี่พี่หนึ่งนะ อันนี้จะทำแบบจริงจังสปังโกแล้วนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้อัดเครื่องผมผมอัดเครื่องแม่นะครับโอเค เออเออเออ ครับหืม ตัดไม้ได้ปึมละ บึมบัมสลังโก้ครับตัดไม้ได้บึมบัมสลังโก้ แต่ผมไม่ทำบ้านไม้หรอกเปลือง เดี๋ยว ขอไปในเสียงรบกวนต่างๆนานาที่โผล่จริงๆนะครับ ถ้ารบกวนผู้ท่านผู้ชมก็ ขอกราบอภัยจริงๆนะครับ ให้ตัดไม้ดีกว่า รีบไปหาสร้างบ้านอยู่ ความจริงผมอยากหาหมู่บ้าน เอ บี ซี อะ แต่มันคงไม่มีหรอกมั้งแถวนั้นมันเป็น เออเขตเขาเรียกว่าแออัด แบบต้นไม้ เลยเดินไปทางเดินไปหนทางไหนมีแต่ต้นไม้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราตัดไม้เสร็จก็ เสร็จแล้วแหละมาเดินทางกัน โอ้ชิต ตกครับหืม บลาบลาบลา หืม อับเดินกัน อุ้ยเออเออเออ เฮ้ยตกใจนึกว่าตกเอาเอาบังเดี๋ยวตบทิ่มเลย ดึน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  โอ้ยเฮียกูเป็นซาไกเลยเนี่ยหือโอ้เอ้ยรอดตายเว้ย
ตอนนี้เหลือ
ว่าจะ หือ ไอ้แกะเฮ้ย เฮ้ยแกะเพื่อนรักเราขอหน่อยนะเราขอทีนึงเราขอทีนึงเรา ขอทีนึงขอทีนึงขอทีนึงแกะเอ้ยอ่าเสร็จ โอ้ได้พอมาหาเลยครับหืมแกะอีกตัวหนึ่งได้เตียงนอนนะ หือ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  มาแล้ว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 เอาเนี่ยเออเออ คนไม่สู้สู้แต่สัตว์ สโลแกนเป็นไง คนไม่สู้สู้แต่สัตว์นะ สโลแกนสโลแกนแบบสุดยอดนะครับขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆนานาได้เลยเบิ่ม
นี่
คนไม่สู้สู้แต่สัตว์จำไว้ เด็กผู้หญิงคนแก่พูดได้หมด
เมียซื้อข้าวมาห้า
ครับขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆนานานะครับ ตอนนี้บ้านผม ยังไม่นอนกันเลย
เนี่ยมันแห้งเหรอควายมึงสั่งก็สามวัน
ที่ คือบ้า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 ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆนานานะครับผม ไอ้ปิงวะไอ้ปิงเฮ้ยงัวเราขอทีนึงดิได้ป่ะถึงงัวเราขอทีนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
แล้วก็นัด
ปุ๊บครับแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึง
กลับ
ปึ๊บปึ๊บ
ประมาณสองสามเดือน
ไงครับดาบ ขวาน
นี่อะไรเนี่ยใช้ยังวะเนี่ยผ้าอ้อมเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มาไม่มาเนี่ยยังไม่แน่ใจ
ขออภัยเสียงรบกวนต่างๆนานานะครับผม โอเคเรามาไล่เรามาไล่ปิ้งงัวกันต่อ ไอ้งัวเราขอทีนึงดิ
แม่บอกโหดูดิ
อุ้ยเพื่อนงัวเราขอทีนึงขอบใจมากเพื่อนรัก
ทรายเต็มบ้านกูเลย กูคิดในใจโหแม่เอ้ยแม่ไปบ้านผมแม่จะร้อง
เฮ้ย เฮ้ย หืมเฮ้ยเพื่อนงัวเราขอทีนึง ขอตัวทีนึงดิขอตัว
ไม่มีคนทำอีก
เอ้ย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 เพื่อนงัวขอบใจมาก
ว่าแล้ว
ขออภัยที่เสียงรบกวนต่างๆนานาที่โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราผจญภัยครับ ไอหมูไอหมูเฮ้ยไอหมูเราขอทีนึงดิเฮ้ยเฮ้ยไอมือ ไอมือไอมือไปไหนไอมือแกะดาวนี้ไอมือไอหมูน้อยไอหมูน้อยไอไอหมูน้อยไปไหนไอหมูน้อย
ไม่ดีวะ
ไอหมูน้อยไปใส่
ยาผมยี่ห้อนี้ว่าจะไม่ใช้แล้วกู
แต่ผมปัญญาอ่อนไปขอกราบอภัยด้วยครับผม
เอามึงซื้อมาใหม่อ่ะ
เอเตยาเตยาเตยา เหมือนตีหลีแถวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่อง
นี่มันครีมนี่หว่า
ครับผม
ครีมครีมทาตัว
เรารีบปีนเอ้ย
ครีมที่ใช้อ่ะ
รีบปีนไปดีกว่าครับขอภายในเสียงปรากฏต่างๆนานานะครับ
เก้าสิบเก้าบาทใช่ป่ะ
เขาเขาบอกว่าตามน้ำไปจะเจอแผ่นดินครับ
แปดสิบห้าบาท
เนี่ยมันต้องมานั่นยิ่งตัดสินใจ
เราจะตามน้ำไป โอเคครับเฮ้ยเจอทรายเว้ย
ไม่ไม่ค่อยได้สระนะครีมกูไม่เคยทา
เฮ้ยขอไว้เสียงปรากฏต่างๆนานานะครับผม
ไม่ซื้อมาให้มึง
โอเคครับตอนนี้บ้านผมวุ่นวายจัดรัสเซียนะครับ
ใช้ตัวนั้นกูครีมมันไม่มี ก็เลยเอาตัวนี้มา
ไม่แล้วยังพูดกับพี่อย่างนี้หมายความว่าไง
อืม เฮ้ยบ้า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  โอเคขอให้เสียงปรากฏต่างๆนานาที่โผล่ขึ้นมานะครับโอ้ย ขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆนะครับ
เอาแป้งออกสิแป้ง
เออบ้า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 
ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เอาไม่เอาผ้าถู
อาจจะเงียบเกินไปงั้นผมขอใส่เพลงแล้วกันครับเพลงอะไรกึ๊บ ดีแล้วขึ้นแล้วครับ
ทำไมถูไม่ติด
เพลงอาจจะใช้ได้หน่อยนะไม่รู้สิ
ถ้าถูแรงๆแล้วมันดำๆเนี่ยมันออกยังไง
ฮ่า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  เอาหวะเอาหมูน้อยเอาหมูน้อย
เนี่ยมันเหนียวเหนียว
เอาหมูเอาหมูเอาหมู เอ้ยเอ้ยไอหมูน้อยไอหมูน้อยเสร็จกูมึง
ไม่ได้เหรอ
ไอสัมโปะไอสัมประเสร็จกูมึง
แม่มา เขามีอยู่ของกองสลาก
เฮ้ยไอแกะน้อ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 ยไอแกะเออเสร็จพี่น้อง เออขุดหิน มานี่มานี่เฮ้ย
เมื่อ เช้ามึงตื่นนอนกันไหมรู้สึกกันบ้างไหม
โอเคครับขอหินหน่อย
ว่า
เมื่อเช้า
เพื่อนรักครับเพื่อนรัก
ไม่คิด
โอเค
ป้าตื่นนะ
เดี๋ยวนี้กูไม่
ขอไปในเสียงรบกวนต่างๆนานาจริงๆครับ
ป้าตื่นมาเช็ดเข้าห้องน้ำอ่ะ
ปลุกปลุกแล้วไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
จริง
จะสิบนาทีกว่าแล้วแปดนาทีแล้วเนี่ย
ป้าตื่นมาเข้าห้องน้ำตอน
โอ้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 
แม่งมีวันหนึ่งกระโดดอีกแล้วกู
ขอไปในเสียงรบกวนต่างๆนานานะครับ
เจ็ดโมง
เดี๋ยวนี้หยุดใช่ไหมลงบ่ายทำงานได้สามวันสี่วัน
ปิดเพลงปิดเพลงโอเค
ลงบ่ายขึ้นกระโดดขึ้นเช้าอีกกู
รำคาญแล้ว
แต่ได้หยุดวันที่สิบสี่
คุณหินแล้วคุณหิน
หยุดรอบนี้ไปอบรม
ขอไปเสียงก็ต่างๆนานา
นะ
หยุดรอบนี้แล้วก็ไปอบรม
ครับ คลิปนี้อาจจะ
ไปยายแค่
อาจจะปัญญาอ่อนหน่อยครับ
นั่งรถ
ขอกราบไปจริงๆนะครับท่านผู้ชมอะไรท่าน
ตู้ไป
ไปกับพี่แค่ยายนั้นเหรอ
ผู้ชมทุกท่าน โอเค
ยายน้ำเขาก็ไปหน้าบ้านเขาดิรถหน้าบ้านเขามี
โอเค
นวลจันทร์ไปรังสิต
โอ้ยยังไม่เข้าใจคำถามอ่ะ
ตึมตึมตึมโอเคขอค่ายในเสียงก็ต่างๆ
อะไร
ไปกับยายน้ำไปกับยายแค่เหรอที่เดียวกันเหรอเออ
นานา โอ้ย
เออแต่ไม่รู้จะเข้าห้องประชุมด้วยกันหรือเปล่านะ
ทำไม
โอ้โอ้คุณเห็นกันนะครับคุณเห็น
เขาอาจจะแยกกันหรือเปล่า
โอ้ยอ้า
บรรยายอ่ะ
ฮะ
อาจจะบรรยายรวมกัน
เฮีย
หัวข้อเดียวกันไหมล่ะ
ผมขอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาให้ไปหมดไงน่าจะห้องเดียวกันแหละ
ก็แค่มาเปิดเฉยๆอันนี้เป็น Ep ศูนย์ครับ แต่ อี พี หน้าเราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะอย่าลืม
เข้าประชุมต้องเตรียมอะไรบ้างต้องรู้
กด ไลค์ครับ subscribe ครับ
เขามีเขา
โอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณคร
เขาเตัรียมไป
บ